วันขึ้นปีใหม่สวัสดีปีใหม่ 2568 ช่วงเวลา เฉลิมฉลองปีใหม่ ทางโลกเขาก็เฉลิมฉลอง กินเหล้ากินยาเป่าปี่กันครับ นั่นคือทางโลกแต่เรา มาแสวงหาคุณงามความดี เริ่มต้นชีวิตใหม่มา ให้ทานรักษาศีลมาถวาย เจริญปัจจัยมาทอดผ้าป่า เพื่อเป็นต้นทุนชีวิตอย่างที่เรา ได้มาที่เราผ่านไป ได้ อายุขึ้นมาอีก ปีหนึ่งนะเพิ่มไปหนึ่งเลขนะ แต่ว่ามันไม่ได้มาเฉพาะเลขนะร่างกายมันก็เสื่อมถดถอยไป นะมันไม่หนุ่ม นะอยู่ตลอดนะมาได้ขึ้นมาแล้วก็ไปแปลว่าไวแปลว่าเสื่อมนะ เสื่อมสลายไป โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาถ้าใครไม่เจ็บไม่ป่วย ก็เป็นกำไรของชีวิตที่ได้รูปร่างกาย นี้มา ป่วยเจ็บป่วยก็ รักษาดูแลไปตาม อัตภาพของมัน แต่เรารักษาอย่างไรมันก็ แก่ ไปเรื่อยๆนะความแก่ นั่งก็โอยลุกก็โอย นี่คือสิ่งที่เราได้มา แต่ ที่เรา ทำจิตใจของเราให้มันสูงขึ้นทำจิตใจของเราให้แก่ทำจิตใจของเราให้เพิ่มเติมในคุณงามความดีอย่างที่เรามาทำในวันนี้เราเพิ่มเติมในสิ่งที่ เป็นบุญคุณเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเสบียงบุญ ให้เรา ไปใช้ในแม้แต่ในปัจจุบันในภพในชาติต่อไป วันเวลา มันไม่สามารถที่จะเอากลับคืนได้แต่ว่า เราต้องเริ่มต้นที่ปัจจุบันนี้ ขณะนี้เดี๋ยวนี้เราทำดีในวันคืน มันไม่สามารถกำหนดอะไรได้แต่เราสามารถกำหนดชีวิตของเราได้ เราทำดีวันนี้ ก็เป็นคนดีในวันนี้ถ้าเราทำชั่วไม่ดีแต่วันนี้ ก็ประจักษ์ว่าเป็นคนชั่ว คนไม่ดีเพราะฉะนั้น วันเวลามัน เป็นเครื่องสมมตินะ สมมติว่าเป็นปีใหม่ปีเก่าแต่ถ้าเราทำดี วันไหน นะ วันไหนเดือนไหนปีไหนมันก็ดี กับชีวิตของเรา ต่อๆไป นะเพิ่มเติมสิ่งที่ ดีๆมากขึ้นโดยเฉพาะทางจิตภาวนาที่เรามั่นใจมั่นคงในทางในศีลภาวนาที่เราเกิดมาก็อาศัยบุญกุศลนะ นี่แหละที่เรานะ ได้ อยู่ได้กินได้เราเลี้ยงร่างกายสภาพในแต่จิตใจของเรา ที่เราได้บริจาคไปให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิก็ดี เมื่อเรานึกเราคิดเรามีความอิ่มใจสุขใจปลื้มใจและเป็นหนทางได้ บรรลุมรรคผลนิพพานต่อไป อย่างทานที่เราได้ให้เรา นั่งสมาธิ ภาวนาเรานึกถึงทานก็เกิดความอิ่มใจสุขใจปลื้มใจ และสามารถเป็นปิตินะเลยจากปิตินั้นก็คือทำให้ความสุขและเกิดความสงบปัสสธิสงบระงับและจิตใจเป็นสมาธินั่นคือเป็นเบื้องต้นที่เราแม้แต่ศีลก็เช่นเดียวกัน เรา ตั้งแต่เราเกิดมา เราสมาทาน เนี่ย สมาทานไม่รู้กี่ครั้งนะ มากกว่า100 ครั้ง 1,000 ครั้ง นะแต่เรารักษา หรือเปล่าเราเจตนางดเว้นหรือเปล่าเจตนางดเว้นจริงๆนะที่มาสมาทาน กับพระนั้นคือตั้ง สัจจะอธิษฐานว่าจะ เจตนางดเว้นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุราเมรัยแต่ถ้า เราอยู่บ้าน เราเจตนา ขึ้นในจิตใจของเราวันนี้เราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุราเมรัยก็ถือว่าเป็นผู้มี ศีลเกิดมาในขณะนั้นในวันนั้นถือว่าเป็นศีลวิรัติ นะ ที่เราได้สมาทานนั้นก็ถือว่า เป็นสัจจะอธิษฐานนะต่อหน้าพระเจ้าพระสงฆ์นะที่เรารับไปศีลนั้นก็ เมื่อ นะเรารักษาดีแล้ว นะก็ทำให้เกิด เวลานั่งสมาธิ นะเมื่อศีลบริสุทธิ์เป็นผลเป็นบาตแห่งการเจริญสมาธิภาวนา ได้สงบระงับเร็วได้เช่นเดียวกัน นะเพราะว่า ถ้าเราไปผิดศีลนะไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปรู้ผิดในกามไปรู้โกหกหลอกลวงไปดื่มนะสุราไม่ได้หรือดื่มสุรามันมานั่งสมาธิไม่ได้หรอกนะหรือไปฆ่าสัตว์ไปฆ่าคนนะกลัว ตำรวจมาจับนะไปลักทรัพย์คนอื่นมันก็เอาลนจิตใจพอนั่งสมาธินะ มันก็ไม่สงบกลัวนะเจ้าทรัพย์กลัว นะ ตำรวจมาจับหรือผู้ผิดใน กามนะ ก็ นะ กลัวสามีกลัวภรรยากลัวพ่อแม่เขารู้นะก็มาเอาลนจิตใจไปจากการโกหกหลอกลวง นะคนอื่น มันก็เมื่อเรามานั่งสมาธินะเราผิดศีลมันก็ทำให้จิตใจของเราไม่สงบระงับได้ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราศีลของเราบริสุทธิ์แล้ว นะ ก็ทำให้เกิดสมาธิได้ ศีลนั้นเมื่อเรา อาบน้ำนะแต่งเดินแต่งตัว นะ ที่จะมาวัด เราชำระร่างกายสะอาด ลงผ้านะ เรียบร้อย ศีลก็เช่นเดียวกันก็คือการสำรวมกายวาจาของเราให้เป็นปกตินะไม่ ผิด ตามข้อห้ามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ตรัสไว้ ศีลนั้น ให้อานิสงส์ก็คือรูปร่างกาย ที่เราได้มานั้นพ้นจากศีล หรือคนที่อายุสั้นก็บอกว่าเบียดเบียนสัตว์ นะ และ ข้อที่สอง ย่อม เป็นเครื่อง รับประกันทรัพย์สินของเรารับรองว่า เราเก็บทรัพย์สินไว้ไม่มีใครมาลักขโมย และศีลข้อที่สามเป็นหลักประกันครอบครัว เมื่อมีศีลข้อนี้แล้ว เราไปเนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันทำให้องค์กรนั้นนะ มีความสุข ศีลข้อที่สี่นั้นเป็นหลักประกัน สังคมถ้าเราพูดคำจริงคำสัตย์แล้วนะคนอื่นก็ต้องเชื่อ ต่อเรานะแม้แต่ เราจะไม่ถูกโกหกหลอกลวงก็เป็นคอเซ็นเตอร์อะไรต่างๆนะถ้าเรา คือศีลข้อที่ 4นี้และศีลข้อที่ 5นั้น รับรองประกัน สติปัญญาของเรานะครับคนดื่มสุราเมรัยเครื่องมึนเมาเข้าไปแล้วแม้แต่ยาบ้ายาอีต่างๆยาเสพติดต่างๆรับประกันสติปัญญาเมื่อดื่มไปแล้วไม่มีสติควบคุมตนเองนั่นคือการ เอายาพิษ ให้ เข้าไป ตนเองและต่อไปก็คือเกิดโรคภัยไข้เจ็บนี่คืออานิสงส์ของการ รักษาศีล และสุดท้ายการเจริญสมาธิภาวนาเรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้เรา ส่งใจไปตามกระแสคำพูด ที่ว่าบนในฟังนี้ เราก็ถือว่าเป็นการฝึกสติฝึกสมาธิ นะปกติเราก็ จิตใจของเรามันคิดไปทุกอย่างทุกเรื่อง สารพัด เพราะว่าจิตนั้น เราไม่สามารถบังคับมันได้ มันเป็นธรรมชาติต้องคิดแต่ว่าเรา กำหนดเอากรรมฐานเข้าไป พุทโธธัมโมสังโฆหรือดูลมหายใจก็เป็นเครื่องกำกับนะเครื่องกำกับ จิตใจของเรานะ ให้นึกแต่คำบริกรรมนั้นคือฝึกสติเมื่อ ฝึกสติมันมากมันพอแล้วมันจะเป็นสมาธิของมันเองและเป็นเวลามันมากมันพอมันจะเป็นมันจะเต็มของมันเองนี่คือผลแห่งการ เจริญสมาธิภาวนาเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงละถอนปล่อยวางอาสวะกิเลสความยึดมั่นถือมั่นรูปร่างกายของเรานี้ที่เราเกิดมา ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เราจะเอาอะไร คือหาผลประโยชน์อะไรให้มากที่สุดกับรูปร่างกายนี้จะได้ถูกคิดขึ้นมาว่า ตอนนี้เรายังแข็งแรงอยู่ อนาคตมันไม่แน่ นะคือชีวิตของเรานะ อยู่ กับความตายทุกลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจ ออกไปไม่เข้ามันก็ตายนะมีเช่นนี้ ตอนนี้เรามีชีวิตอยู่เราก็มันทำความงามความดีให้มันมากมันพอและอานิสงส์อันสุดท้ายก็คือทานที่เราให้นั้น จะให้ฐานะให้ตระกูลอย่างที่เราเกิดมาฐานะตระกูลแตกต่างกันทำไมเราไม่เกิดเป็นลูกเศรษฐีนะครับไม่เราต้องลำบากมา ทำมาหาเลี้ยงชีพที่นั้นเปื้อนเครื่องหรือบางคนก็สบาย ก็นั่นคือผลแห่ง การ ให้ทานมากน้อยแตกต่าง นั่นเองนี่คือเราเกิดมาชาตินี้เรามาเสวยผลทานผลศีลผลภาวนาแต่ชาตินี้เราก็มาสั่งสมต่อไปให้เกิด สติให้เกิดปัญญาให้เกิด สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในจิตใจเมื่อจิตใจของเราดีแล้วสิ่งไม่ดีมันก็อยู่ไม่ได้อย่างความโลภความโกรธความหลง ก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันเรามาขัดใจของตนเองให้ใสสว่างสะอาดสงบ อย่างบรรลุถึงมรรคผลนิพพานอันเป็นหนทางสุดท้ายที่เราปรารถนาไว้คือการไม่กลับมาเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารนี้อีกเพราะฉะนั้นพรปีใหม่พรก็เพิ่มประเสริฐสิ่งที่เราปรารถนา ให้แก่กัน และสมจิตใจสมจิตใจของเรา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้ซึ่งกันและกันนี่คือพรเป็นอย่างดีก็คือเมื่อ โดยเฉพาะการให้อายุยืนตามเท่าอายุไข จีนบอกว่าอายุยืนหมื่นหมื่นปีใครจะอยู่ถึงหมื่นหมื่นปีอายุยืนหมื่นหมื่นปีมีอายุตามเท่าอายุไขที่เราสามารถอยู่ได้ มีวันนะมีวันผ่องใส มี สุขะมีสุขกายสุขใจมีพลังมีกำลังกายมีกำลังใจ และนึกคิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จสมมโนรม ทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ ตั้งใจ รับพร
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโต ทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒา ปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บา ลังสัพพพุทธา นุภา นะสัพพธัมมา นุภาเว นะสัพพสังฆา นุภา นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังติ ตนานังอนุภาเว นะจตุราสิติสหัสธัมมา ทานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเว นะสินะสาวกานุภาเวนะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยา เพ เต อันตรายาสัพเพ เต ทวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อวมังคาราวินาสตุอายุวัน ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยสวัฏโกภรวัฏโก วัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทา ทุกขโรคพยา ราโสกาสตุจุปัทวาอเน กาอันตรายาปิวินา ตุจเตสัสสะสยสิทธิทานังลา สวัสดิภกยาสุขังปรังสิริอายุจวันโนจะโพ วุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วัต สัพพพุทธานุภาเว นัสทธาสุ ภวัน เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต